สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามารู้ประโยชน์ของต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ ที่มีสรรพคุณในการไล่เพลี้ยแมลงหนอน ที่มาทำลายต้นพืชพันธุ์ของเราในนาข้าวและในพืชผักทางการเกษตรของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ และมารู้สรรพคุณของต้นฟ้าทะลายโจรกันเลยครับ ต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ ไล่แมลงหนอน เพลี้ยทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพืชผักของเรา หรือจะเป็นในนาข้าวกำจัดหนอน หนอนกอข้าว หนอนบุ้ง หนอนกระทู้รวมทั้งเพลี้ยต่างๆ และเพลี้ยทุกชนิดนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่าในใบของฟ้าทะลายโจรหรือว่าต้นของฟ้าทะลายโจรนี้นะครับ มีรสชาติที่ขมนะครับนะ เพลี้ยแมลงหนอนต่างๆ คงไม่ชอบ จึงห่างไกลจากสวนของเรา และในต้นฟ้าทะลายโจรนี้นะครับ มีสรรพคุณทางยาที่ช่วยให้เรานะครับ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะนะครับตอนนี้โควิด-19 นะครับ เราสมควรปลูกไว้ในบ้านของเรานะครับสำหรับต้นฟ้าทะลายโจร
เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำน้ำยาและวิธีการตำต้นฟ้าทะลายโจรเพื่อใช้ในนาข้าวและในพืชผักทางการเกษตรของเรา เดี๋ยวตามมาดูเพื่อกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ตามมาดูกันเลยครับ
ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำวิธีการไล่แมลงในการฉีดพ่นกันก่อนนะครับ แต่ผมจะใช้ในสวนเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ในสวนขนาดใหญ่หรือในนาข้าวนะครับ ในการฉีดพ่นทางใบ เพื่อไล่แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆนะครับ ที่มารบกวนพืชผักหรือว่าในนาข้าวของเรานะครับ ว่าจะเป็นหนอนต่างๆ เพลี้ยต่างๆ แมลงทุกชนิดนะครับ ในฟ้าทะลายโจรนี่นะครับ สามารถไล่และกำจัดได้
ซึ่งต้นฟ้าทะลายโจรที่มีรสขม เมื่อเราทำการฉีดพ่นหรือผสมรวมกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อหว่านลงไปในนาข้าวของเรา ก็จะไปติดตามใบพืชและตามซอกใบพืชของเรานะครับ แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆที่มารบกวนพืชพันธุ์ทางการเกษตรของเราก็จะหนีหายเพราะว่ารสขม
ผมจะเด็ดนะครับใบ ที่บ้านผมเพิ่งมี2ต้นนะครับ แต่ตอนนี้เขาฮิตมากเลยนะครับ เพราะว่าโรคโควิดนะครับ แก้ป้องกัน กินแค่วันละใบก็พอครับ ผมกินแค่วันละใบนะครับนะวันละใบ วันละใบใส่กับน้ำแล้วร้อนนะครับ รสขมนิดหน่อยเป็นยาครับ
ในการฉีดพ่นสำหรับสวนเล็กๆนะครับเราจะใช้ฟ้าทลายโจรหรือใบฟ้าทลายโจรหรือก้านหรือว่าต้นของฟ้าทลายโจรเพียงนิดหน่อยเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็นะครับจะใช้น้ำเพียง2 ลิตร แล้วเราจะนำใบฟ้าทลายโจรนะครับเพื่อนๆลงไปตำ ถ้าเกิดว่าบ้านของเพื่อนๆนะครับ มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็ใช้เครื่องปั่นได้นะครับแต่ว่าผมจะใช้วิธีการตำใบฟ้าทลายโจรครับ นี่นะครับเพื่อนๆละเอียดขนาดนี้แล้วพอแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปผสมกับน้ำ โดยเราจะใช้น้ำที่เราใส่อยู่ในกระป๋องป๊อกกี้นี้นะครับ2 ลิตรเนี้ย ลงมาเทใส่ ลงไปในขันนี้นะครับ แล้วเอาฟ้าทลายโจรที่เราได้ทำการตำนี้นะครับลงไปผสม คนให้เข้ากันหรือว่าขยำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องหมักเลยครับใช้แบบนี้สดๆเลยครับได้แน่นอน รสชาติของฟ้าทลายโจรที่มีรสขมจะทำการไล่แมลงและกำจัดแมลงเพลี้ยหนอนต่างๆที่อยู่ในพืชผักของเราและในนาข้าว ให้หายกระเจิงไปจากสวนและในนาข้าวของเราได้ด้วยนะครับ เมื่อเราได้น้ำฟ้าทลายโจรที่ทำการผสมลงไปแล้วเราจะมาทำการกรองแล้วครับทีนี้ กรองด้วยผ้าขาวบางนะครับจะได้ไม่ไปอุดตันหัวฉีดพ่นของเรานะครับสำหรับผงฟ้าทลายโจรอันนี้ สำหรับสวนใหญ่ๆนะครับถ้าไม่มีต้นฟ้าทลายโจรที่บ้านนะครับตามร้านขายยาแผนโบราณมีขายนะครับกิโลประมาณ100 กว่าๆนะครับประมาณไม่เกิน150 บาทใช้ได้ทั้งสวนเลยครับนะใช้ได้ทั้งสวนสวนใหญ่ๆใช้ได้แน่นอนถ้าเกิดว่าเราจะใช้ สารที่เป็นไม่ใช่สารเคมีนะครับเราก็มาใช้สารชีวภาพแบบนี้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเทคืนลงไป ในกระป๋องป๊อกกี้อันเดิมนะครับสำหรับน้ำฟ้าทลายโจร ที่เราได้ทำการกรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราจะปิดฝากระป๋องป๊อกกี้ให้เรียบร้อยครับเพื่อนๆแล้วทำการเขย่าให้รวมกันอีกทีครับ แล้วรอนำไปฉีดพ่นครับ
สำหรับในนาข้าวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนาข้าวจำนวนมากนะครับ เพื่อนๆก็ไปซื้อมานะครับสำหรับผงฟ้าทลายโจร ผงฟ้าทลายโจรจำนวน 1 กิโลต่อปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีจำนวน 100 กิโล แล้วก็ทำการผสมนะครับ ผงฟ้าทลายโจร ลงไปในปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนะครับ เมื่ออายุข้าวอายุ 20 วัน 1 ครั้งนะครับ และอายุข้าว 2 เดือนอีก 1 ครั้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะใส่ปุ๋ยตอนไหนนะครับ เราก็ผสม ผงฟ้าทลายโจรหรือว่าต้นฟ้าทลายโจรที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ผสมรวมกันแบบนี้นะครับ เพื่อนเนี่ยรวมกันแบบนี้ลงไปหว่านในนาข้าวของเรานะครับ สารที่มีรสขมในฟ้าทลายโจรก็จะไปทำให้แมลงเพี้ยหนอนต่างๆนะครับ และทำการไล่กำจัดหนอนกอข้าวนะครับหนอนบุ้งหนอนกระทูรวมทั้งเพี้ยต่างๆนะครับ ที่อยู่ในนาข้าวของเรากระเจิดกระเจิงไปและไม่มาทำลายพืชผักทางการเกษตรของเรารวมทั้งข้าวที่อยู่ในนาของเราได้ด้วยนะครับ นี่เป็นวิธีการหว่านนะครับ ในนาข้าวส่วนวิธีที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือในสวนของผมในการฉีดพ่นไล่แมลงศัตรูพืชในสวนของผมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการฉีดพ่นกันได้แล้วครับสำหรับต้นฟ้าทลายโจรเพียงใบเดียวหรือยอดเดียว ใส่ลงไปในน้ำร้อน ป้องกันโรคต่างๆได้แน่นอนและตอนนี้โควิด -19 ด้วยนะครับกินกันไว้นะครับสำหรับต้นฟ้าทลายโจรเพื่อนๆมาดูตอนนี้นะครับ เพี้ยขึ้นต้นพืชของเราเราเอาน้ำฟ้าทลายโจรฉีดพ่นไปเลยครับ เพื่อกำจัดเพี้ย เพื่อนๆครับเพี้ยนะครับเป็นศัตรูพืชตัวร้ายที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรา น้ำที่มีรสขมเช่นน้ำฟ้าทลายโจรนี้นะครับสามารถกำจัดเพี้ยและไล่เพี้ยมดแมลงต่างๆที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราได้แน่นอนครับฉีดพ่นไปเลยครับ ในการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นนะครับเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายในการฉีดพ่นนี้นะครับเราสมควรฉีดพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับสำหรับน้ำฟ้าทลายโจรที่เราได้ทำการกรองและทำการผสมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ต้นมะนาวต้นนี้นะครับติดดอกออกผลจำนวนมากเลยนะครับเพื่อนๆดู ติดดอกออกผลจำนวนมากเราใช้น้ำฟ้าทลายโจรนะครับฉีดพ่นไป เพื่อป้องกัน แมลงเพี้ยหนอนต่างๆ ที่จะมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรารวมทั้งต้นมะนาวต้นนี้ด้วยนะครับ และคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือจะติชมอย่างไรในคลิปการใช้ฟ้าทะลายโจรในการไล่กำจัดแมลงเพลี้ยหนอนที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่านาข้าวของเรานะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะครับที่กำลังติดดอกและออกผลจำนวนมากมายสำหรับต้นมะนาวทูนเกล้านะครับ แล้วก็อาจจะมีแมลงหรือว่าศัตรูพืชบางชนิดนะครับเช่นเพลี้ยและแมลงต่างๆนะครับมากัดกินต้นพืชของเรานะครับมีเพลี้ยจำนวนนิดหน่อยนะครับเราก็เอาน้ำฟ้าทะลายโจรนะครับฉีดพ่นเข้าไป และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม ฉีดพ่นไปเลยครับฉีดพ่นให้ทั่วต้นเพื่อกำจัดและไล่แมลงต่างๆที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่าในนาข้าวนะครับ